โย่สวัสดีครับเรากลับมาอีกแล้วพบกับคุณครูดำรง ครูของเราอาการของครูดำรงก็คือพอรู้ว่า เขาคือผมสงสัยว่ารู้ได้ไงว่าตัวเองมีขี้หูคุณครูก็บอกว่า มันเหมือนจะไอจะไอ แล้วมันเหมือนมีอะไรคอกแคกอยู่ในคออยู่ในหู เขาก็เลยรู้แล้วว่าต้องมาหาผม ซึ่งอยากดูตรงนี้เห็นไหมเห็นมุมกันไหม อ่าแล้วก็หูครูจะแคะยากมากตรงที่มันชอบไอเนี่ยครับ ตอนนี้ผม วางเครื่องมือไม่ถูกเลยเพราะว่า หลังผมร้อนมากเพราะตอนนี้ก็คือเก้าโมงเช้า และก็แดดส่องหลังผมเนี่ย อืม อืมเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้แหละครับที่คุณครูชอบไออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ โทษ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  ไอ้ทำไมมันอยู่ลึกอ่ะ ทำไมมันลอยขาดตอนเยอะอย่าบอกนะเอาเล็บควักอ่ะ มันอยู่ข้างในเลยครึ่งหูอีก ก็คุณครูเป็นคนที่ไอ้ตรงรูหูข้างนอกเนี้ยกว้างนะครับแต่ข้างในอะแคบอะ อืมแล้วดันไปเนินตรงนี้อีก อ่าสร้างปัญหาจริงๆ อืม อืม ผมพยายามจะบีบให้มันเป็นก้อนแล้วอาจจะต้องใช้ครีมใหญ่ดึง เดี๋ยวก่อนนะควักก่อนว่ามันสามารถที่จะออกมาได้ไหม เฮ้ย เสียบดีกว่า ก่อนเสียบนะครับเพราะว่ามันก้อนใหญ่มากผมก็จะทำงี้อิส อ้ามันออก นะขอครั้งเดียวนะ ขอครั้งเดียว เจ็บบอกนะจะห้ามดึงหูหนีเดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้องฉัน อืม มุมกล้องฉันเกือบไปแล้ว หมุนแล้วครับ อ๋อ โอ้ยตายละ เดี๋ยวเหล็กงอละ
อือหือ นี่แก้วหู
ถึงแก้ว ถึงแก้วหูแล้วครับ ดึงออกจากแก้วหูแล้ว
ออกมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
หลุดครับ
ไม่รู้ ดีดี
โอ้ โอ้โชคดีมากเลยครับเที่ยวเดียวจบ
ทีเดียว ดูหน่อย
มันเป็นเชื้อราด้วยอ่ะ
อืม
สีดำนี่คือเชื้อรา เดี๋ยวเราจะแงะมาให้ดูแงะว่าเราจะแกะมา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะโอ้พูดไทยสด <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับใช้คำว่าแงะเลย เอ้ช่วงนี้คือบอลผมแพ้เนี่ยเอาไม่ไม่ต้องดูอ่ะเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูตอนหลังนี่ว่า ครูก็จะรีบไป <laughs> มีแงะด้วยว่า ก็ข้างในก็เหลือแต่ขี้หูเล็กน้อยนะครับมันเป็นขี้หูเป็นคราบคราบอ่ะเพราะว่าเล็บแกก็คงขูดไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้ผมจะเกาเล่นอย่างเดียวนะเอ๊ะเวลาเราเกาเล่นนี้มันคันคอไหมหรือว่าพอไอ้นี่ออกแล้วไม่คันละ
ไม่กัน
วันนี้เราโชคดีมากเลยนะครับที่เราทำ กันแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถเอาออกได้ ซึ่งดูเหมือนง่ายครับจริงๆหูคุณครูเนี่ยแคะยากนะครับ แต่ต้องใช้บอกไว้เลยว่ามันฟุก มันฟุกมากที่มันหมุนเที่ยวเดียวแล้วมันไม่ขาดตอน แล้วมันก็ฟุกมากที่มันมีมุมให้เสียบ และที่ฟุกไปกว่านั้นก็คือว่าอ่าอีตรงที่ปกติตรงขอบแก้วหูมันจะเจ็บมากแต่วันนี้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บ <laughs> ตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยคือผมเกาไอ้ที่เป็นคราบเหลืองๆนะครับเพราะว่า เนี่ยเนี่ยสังเกตไหมน้ำมันจะออกมาเป็นสีเหลืองแล้วเมื่อกี้เข้าไปสีขาว โหแต่ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลย หลังผมตอนนี้เปียกไปด้วยเหงื่อแล้วครับเอ้าผมจอมยุทธลืมกระบี่ ไม่ใช่ลืมกระบี่ผมลืมสำลี อืมสำลีก็ไม่เอามา
เอาต้องออกไปซื้อไหมอะ
ไม่ใช่ มันอยู่นี่แล้ว
ไม่ต้องออกไปซื้อ
<laughs> นอนรออยู่ นอนรออยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะปั่นสำลีเพื่อความสนุกสนานนะครับเพราะว่าคุณครูมีนัดตอนเก้าโมงครึ่งตอนนี้ประมาณเก้าโมง เก้านาที เพื่อท่านผู้ชมนะครับทางนี้ทำเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับพวกที่ ชอบในการปั่นสำลีครับสิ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 บ ใช่ใช่พวกชอบพวกปั่นสำลีที่ชอบดูปั่นสำลีนี่ซาดิสมากเลยนะครับ มีการบอกผมด้วยขอร้องทำสำลียาวๆแล้วปั่นไปแล้วแย่ลึกๆแย่ลึกๆ โอ้ผมคิดถึงตอนแย่ลึกๆแล้วผมแม่ว่าผมว่ามันแย่ลึกๆแล้วผมฟังแล้วผมว่ามันยังไงยังไงอยู่นะครับ ตกลงจะให้ผมแย่หรือทำให้ทำความสะอาดกันแน่ลึกๆเนี่ย ลึกๆแล้วไม่รู้คนบอกให้แหย่ลึกๆต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าผมคิดไปเองเนี่ย นั่นไง อ๋อลืมไปต้องเล็กเร็ว ถ้าคนที่จะซับน้ำยาจริงผมจะทำอันใหญ่ๆนะครับแล้วดูดน้ำยาออกมาเยอะๆถ้าจะทำแบบ ให้ทางบ้านดูเล่นเนี่ยผมจะทำเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะดูดน้ำยาออกมาได้น้อยแล้วก็เขาจะได้เห็นตอนที่อีมันปั่นเข้าไปเนี่ย ตอนนี้ปั่นไปถึงแก้วหูแล้วครับ ไปถึงแก้วหูแล้ว มันก็จะเพลิน โอ้เมื่อกี้ผมก็ลืมให้ดูว่าอีขี้หูที่มัน ติดไอตอนออกมาทีแรกมันเหลืองๆไงอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี้ก็จะเห็นนะครับนี่ขนาดน้ำสองนะนะไม่ใช่น้ำแรกนะ เอ๊ะ น้ำสองกับน้ำแรกนี่ผมคิดว่ามันซ้ำๆกันยังไงไหมเนี่ย ยิ่งกว่าแย่ลึกๆอีก <laughs> เอาใหม่ ผมว่าเราเราน่าจะมาผิดพลาดแล้ววันหลังเราจะต้องบรรยายให้ดีกว่านี้แล้วครับ เราจะไม่บรรยายแบบคิดไปได้หลายแง่ละ เรื่องนี้เอางี้ดีกว่า ถ้ามันผิดอะไรพลาดอะไรก็ถือว่า ผมโทษลุงตู่แล้วกัน เอ้า ให้ลุงตู่กับลุงป้อมแม่งรับไป คู่หูดูโอ สองจังไรของแผ่นดินจะสร้างหนังเรื่องนี้โคตรเท่ รอผู้กำกับใครจะแสดงเป็นคนนำก็ไม่รู้ หรือว่าต้องเป็นสามจังไรแห่งแผ่นดินอ๋อสุด ก็ไม่น่ามีอะไรครับ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวข้างในผมจะปั่นอีกสองเที่ยวนะครับเพราะว่าครู ครูจะมีธุระ นัดคุณลูก นัดผู้ปกครองไว้ จะพาผู้ปกครองไปฉีด วัคซีน ไม่ใช่สิ ไม่ไม่ไม่รู้ดีกว่า ตามนั้นจบ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนู้นครับเพราะว่าครูเป็นคนแปลกครูปกติผมจะแคะหูข้างซ้ายก่อนแต่ครูเนี่ยยกเว้นเพราะครูจะเอาข้างขวาก่อนครูบอกเอียงขวา เสร็จ โอเค อ่าขี้หูก็เดินออกมาเลย <laughs> จบข้างนี้โล่งแล้วครับเราไปดูข้างนู้นกันโอ้เดี๋ยวค่อยอีตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่น้ำยา อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูเป็นเคสตัวอย่างนะครับ ดูเลยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องรอใส่น้ำยาใส่มันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอันนี้คืออาการของสะเก็ดเงินที่คุณครูเป็น แล้วคุณครูบอกว่าช่วยใส่น้ำยาให้ด้วย อันนี้ผมไม่ได้ใส่แบบตัวมันนะเพราะว่าตัวมันมันหมดอันนี้คือคือเนี่ยเนี่ยคือน้ำยาละลายขี้หูแล้วใส่ตัวนี้ลงไปเลยครับ แล้วก็ไอ้ไขมันที่มันจะติดอยู่บริเวณเนี้ยมันก็จะร่อนออกมาเสร็จแล้วก็ความชุ่มชื้นก็จะคืนไปด้วย นี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า จบจบจบเห็นไหมโคตรเท่ ไปเราไปดูข้างนู้นกันโอ้โหเหงื่อข้างหลังออกพักๆเลยอ่ะ ตอนนี้ก็มาข้างซ้ายกันครับ ข้างซ้ายเนี่ย ผมเล็งจากด้านในแล้วมันมีปัญหาครับ มีปัญหาตรงที่ว่า มันมีมันมีอ่าขี้หูเหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะหนักหนากว่าข้างนู้นไหมเนี่ย ผมเริ่มใช้ตัวนี้เลยดีกว่าเพราะว่า รอยเล็บเจ็บเนื้อมันก็มีอยู่แล้วอันนี้ช้าๆปกติข้างนี้มันจะไม่ค่อยมีครับ แล้ววันนี้เหมือนวันมามากเลยครับ เกี่ยวกันไหมเนี่ยวันมามากเลย ช่วงนี้ผมอาจจะใช้ศัพท์แปลกๆหน่อยนะครับแล้วก็ จริงๆแล้ว ช่วงนี้ผมจะเป็นแบบ เสเรื่องจะเจิ้งใช่ไหมแบบจิตใจแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวว่านบอลผมแพ้สี่ลูกต่อทีมมาดามแป้งท่าเรือ บุกมายิงแบบไม่ไว้หน้าเจ้าบ้านเลยแล้วก็ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ เล่นบอลกันเหมือนไม่มีสมองอ่ะไม่มีจินตนาการ วิ่งช้ากว่าส่งบอลช้ากว่าเหี้ยอะไรก็ช้ากว่า ของเขามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงตุ้มมาปุ๊บปุ๊บยิงตุ้ม ของเรายิงไปทีไรไปติดตัวผู้รักษาประตูเขาอ่ะ อย่างกับผู้รักษาประตูเขาแม่งติดแม่เหล็กเอาไว้อ่ะ พอบอลลอยไปตรงไหนแล้วผู้รักษาประตูแม่งโดนแบบฟุตบอลดูดเข้าไปหาอย่างเงี้ย ส่วนของเรานี่แม่งเหมือนประตูน้ำอ่ะ ยิงเหี้ยอะไรก็เข้าหมดเลย อ่ามีไม่เอาขอโทษเอาคำว่าเหี้ยออก ถอนคำพูดเรื่องเหี้ย ตอนนี้เรา อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยทิ่มผิดครับไปโดนผนังหูครูไม่เจ็บเราก็ไม่เจ็บครับ อีบ้าเอ้ย ครูข้างนี้เยอะกว่าข้างนู้นว่ะ
อืม
ผมใช้อันนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันแน่น อันนี้มันจะแข็งครึ่งแต่อันเนี้ยมันจะอันตรายตรงที่ว่าไอ้ตรงขอบตรงเนี้ยถึงจะปัดหมดแล้วแต่มันใหญ่ถ้ามันไปทิ่มผิดเนี่ย ไปโดนส่วนโค้งผนังหูมันก็จะเจ็บนะครับดังนั้นเวลาใช้ตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึง นั่นสิ แล้วครูเป็นคนแบบรูหูแปลกมากเลยปกติคือถ้ารูหูใหญ่ก็ใหญ่เข้าไปในหูเลยอันนี้ใหญ่แต่ข้างนอกข้างในแคบอะ ตกลงจะรูเล็กหรือรูใหญ่กันก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เป็นคนตัวใหญ่รูนอกใหญ่รูในเล็ก อ้ายตายละ เอาไงดีวะอ๋อผม ทำเป็นสองแผ่นแล้วเสียบเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ต้องทำแบบเดิมนะครับเพราะเมื่อกี้ถึงจะอ้าไปแล้วแต่ว่าตอนหนีบมันแน่นแล้วมันงอลงมาเห็นไหมทำเสร็จแล้วมันอ้าขึ้นเนี่ยแล้วเราก็จะกะเสียบเข้าไปเงี้ย แล้วพอทิ่มเข้าไปครึ่งหูเนี่ย มันจะอยู่ห่างจากแก้วหูประมาณสัก หนึ่งหรือสองมิล ซึ่งตรงนี้นี่ก็ให้ช่างใหม่จำจำเอาไว้นะครับว่า ระยะหูเป็นเออจะช่างจะจำได้ไงว่าถ้ามันเพิ่งแคะกันครั้งแรกมันก็จะไม่รู้ระยะหูลูกค้าแต่ผมมารู้ระยะหูแล้วผมก็เลยจำได้ตอนนี้
เจ็บ
ก็ต้องเจ็บอ่ะมันแน่นตั้งแต่ต้นแล้ว ตอนนี้ที่คุณครูเจ็บเนี่ยเพราะว่าเครื่องมือผมมาไปโดนแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมือเนี่ยมาไว้ตรงกลางหูนะครับ เพื่อไม่ให้หมุนไปกับไอ้ขอบหู สวยแล้วแม่ล่ะกู นั่นไงกูว่าละทำท่าหลุดแม่งหลุดจริงๆ เริ่มต้นใหม่ครับ เก้าโมงครึ่งก็น่าจะทันอยู่ วันนี้ต้องเอาสมาธิไปอยู่กับตรงนี้ละตรงนี้มันแน่นนะ เอาไงดีวะ เอาละผมจะเสี่ยงเอาอีนี่ดึงแล้วนะ อ่า ผมจะเสี่ยงใช้ตัวนี้โยก
มาแล้ว
ไม่ใช่มันขนไอ้นั่นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านซอยแปด มีรถสีขาวเลี้ยวเข้าซอยแปดหมดเลย อ้าว เหี้ยละไม่ออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องเปลี่ยนที่หนีบก่อน ผมต้องเอาขี้เมี่ยงมาหนีบอีกแล้ว
นี่จะเป็นบทยักษ์นะเนี่ย
มันแช่แอลกอฮอล์แล้วไงแต่มันเป็นขี้เมี่ยงอ่ะแล้วมันภาพมันไม่สวยเวลาใช้ครีมพวกนี้มันดูแบบ low class อ่ะแต่ว่า มันอ่ะเล็กเพราะว่าไอ้ที่คีบไปเมื่อกี้มันคีบได้แต่ตอนกลางถ้าดึงออกมามันขาดแต่อันเนี้ยมันเข้าไปคีบได้ถึงไอ้รูเล็กข้างในของคุณครูอ่ะ แล้วตอนนี้ก็คือผมใช้วิธีคีบแล้วโยกเอา ครูคุณครูจะรู้สึกถึงตอนที่ผมโยกอ่ะ แต่คนทางบ้านเนี่ยไม่น่ารู้สึกอ่ะ แล้วก็นะ เฮ้ย แสงแสงแสงให้ได้ อืมเอาไงดีวะอ่ะเอียงมาอย่างนี้หน่อย โอเค ได้ละ แสงได้ อืม แสงได้มุมได้ อ่าโยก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  ไอ้บ้าเออมันเหมือนเยื่อปลาเลยออกตรงเนี้ย มันขยับมั้งไหมครู
อืม
ขยับนะ ผมต้องใช้วิธีดึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็คีบเข้าไปทีละมิลนะครับแล้วก็ขยับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดตอนแล้วผมจะยุ่งแล้วไอ้หมุนเนี่ยผมไม่อยากหมุนแล้วเมื่อกี้มันเจ็บไปรอบนึงอะ หลุดไว้หลุดไว้ นั่นกูว่าแล้วขาดตอนจนได้บอกไม่ให้ขาดตอนไม่ให้ขาดตอน เฮ้ยเนี่ยดูดิ ยังเหลืออีแบบเนี้ยอีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างใน เฮ้ยนอ กุ้มใจเลย ไงดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ แสงก็ไม่ได้มุมแสงก็ไม่ได้ เอาออกสิวะ มันขยับเลื่อนไหม
อืม
เลื่อนนะโอเคเลื่อนเลื่อนผมดึงต่อครับ หลุดไหม
เริ่มดูแล้ว
อ๋อ หลุดหลุดไหม
ไม่
ได้ยัง
ดึงเลย
จบ จบที่รุ่นเรา จบแล้ว
เห็นไหม
นี่ไง
อ๋ออีกครึ่งหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราเราอวดชาวบ้านก่อน อวดขี้หูก่อน วันนั้นผมมันมีอยู่เคสหนึ่งผมอวดให้ลูกค้าดูแต่ไม่ได้บันทึกเทปเสือกตกใส่หน้าเขา เด็กผู้หญิงให้แกะแล้วมันไม่ให้บันทึก ให้แกะแต่ไม่ให้บันทึก อ่าเห็นกันแล้วนะ ตอนนี้จะดูด้านในครับ อ่าด้านในอ่ะเห็นไหมเห็นไหมด้านในไม่มีอะไรละ
เดี๋ยวอีกสิบนาที
เดี๋ยวคนดี ทำไมรีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานไม่ว่าง
อืม ก็อาจจะมีชิ้นนิดๆผมก็จะไปลองเขี่ยดูว่าได้ไหม
อืม
นี่ครับชิ้นนิดๆที่มันติดแก้วหูครับ
ไม่นิดแล้วมั้งครับ
<laughs> อาจารย์รู้สึกเลยใช่ไหม อาจารย์อยากรู้ไหมว่าไอ้ที่ติดแก้วหูที่เราดึงกันเยอะกันแล้วมันหลุดเนี่ยคือตัวนี้ครับแซว
บอกแล้วไม่นิด
ถามอาจารย์นิดหนึ่ง เออถามคุณครูนิดหนึ่งตอนที่มันหลุดออกจากแก้วหูรู้สึกยังไงบ้าง โล่งเบาสบายเหมือนวันนั้นของเดือนหมดปัญหา
มันเหมือนเหมือนดึงอะไรหนังกำพร้าออกอะ
จริงเหรอ
แล้วมันติดเนื้อมาด้วยมันจะเจ็บหน่อย
อ๋อมันจะเจ็บนิดๆใช่ไหมอ๋อแสดงว่ามีเยื่อบางๆของผนังหูหลุดออกมาด้วย
ไม่มันมัน
เหมือนเหมือนเนื้อถูกแยกมันวิ่งออกมันไม่ได้วิ่งเข้า <laughs> อาจารย์ผวาคนที่นัดมาตลอดเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่เมียน้อยนัดไว้ใช่ไหม มีเมียตัวน้อยกับเมียตัวหลวง เมียตัวน้อยเนี่ยคือมาใหม่เมียตัวหลวงเนี่ยคือเมียคนเก่า ก็เลยเรียกเมียน้อยเมียหลวง คือเมียหลวงส่วนใหญ่ก็จะอ้วนหมดนะครับเมียน้อยนี่คือตัวน้อยน่ารัก นี่คือที่มาของเมียน้อยเมียหลวงครับ เกี่ยวไหมเนี่ย ตอนนี้ด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วด้านนอกก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ผมก็ยังร้อนเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าถึงด้านหลังผมจะไม่โดนเอ้ามันโทรมา รับก่อนนะเดี๋ยวผมต้องปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึง มาต่อครับ แบตก็จะหมดลูกค้าอ่าไอคนที่นัดเอาไว้กับคุณครูผู้ปกครองนั่นก็จะมาหาเด็กแล้วไม่ใช่ดิเอาเด็กไปฉีดวัคซีน มาหาเด็กเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้นึกว่านัดเด็กมากันในยุ่งเลยเนี่ย คลิปนี้จะพาครอบครัวสุขสันต์ที่ไหนเนี่ย คอยครอบครัวแตกร้าว อ่ะ ก็ สำหรับแฟนที่จะดูปั่นหูมันมันคงจะฝันสลายเล็กน้อยนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามให้ เพราะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวทำยาไว้ทีเดียวเลยเพราะว่า ครูจะรีบไปละ อ่า อ่า ค่อยๆเสียบเข้าไป ค่อยๆแย่แย่อ่า ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว ถึงขอบแก้วหูแล้ว สัมผัสได้ถึงความชื้นและแฉะ ความอ่อนนุ่มของปลายสำลี ก็ดูดซับความชื้นแฉะ ของขี้หู ที่ถูกละลายโดยน้ำละลายขี้หู โอ้ข้างขวานี่จานไม่ค่อยเป็นไอ้นั่นว่ะสะเก็ดเงินที่หนังหัว ไม่ใช่สิข้างซ้าย ข้างซ้ายเป็นน้อยกว่าข้างขวา แต่ก็เป็นอยู่ ขออีกรอบครับ รอบนี้เราก็จะจากกันด้วยดี ก่อนจะจากกันไป อืม อืม อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายขี้หูที่กองอยู่รวมกันให้ดูนะครับ โยมาดูขี้หูกัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ขอ ก็มาต่อกันเลยครับเมื่อกี้แบตหมดอ่าอันนี้อันนี้คือขี้หูข้างขวาแล้วไอ้ที่รอยดำๆนี้ก็คือเชื้อราครับ ส่วนนี้ขี้ขี้หูด้านซ้ายไอ้ตัวเนี้ยมันถูกพับอยู่ ถ้าเราแยกออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ แยกได้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับมันพับครึ่งกันไว้อะ อ่ะช่างเถอะไม่ต้องแยกอันนี้ที่ออกจากผนังแก้วหูเลย อ่ะไปจบคลิปนี้อ่ะเจอกันคลิปหน้า